สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดกุฎีดาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเร้นลับกันให้ฟังนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แต่เป็นเรื่องราวความเร้นลับที่มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจน เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ เร้นลับพอสมควรเลยครับ แล้วก็ ทำให้พระองค์ได้เชื่อในเรื่องของสิ่งเร้นลับนะฮะ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นมากแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ เขียนไว้ว่าปู่โสมนะฮะ ซึ่งผมก็สันนิษฐานว่าจะเป็นเรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่วัดกุฎีดาวนั่นเองนะ ตรงนี้เป็นใต้ต้นโพครับ อยู่บริเวณข้างๆกับพระอุโบสถนะฮะ ของวัดกุฎีดาว ครับตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณของวัดกุฎีดาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่ผมเกริ่นนำในช่วงต้นเกี่ยวกับเรื่องราวความเร้นลับ ในวัดกุฎีดาวนะครับ พระองค์ได้เผชิญกับผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ ที่ผมได้ถ่ายคลิปให้ดูเป็นศาลปู่โสมนะบริเวณ ข้างๆกับพระอุโบสถนะจะเยื้องไปด้านหลังหน่อยนะครับ พระองค์เจ้าพีระเนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอย่างมากทั้งในและต่างประเทศ เพราะว่าพระองค์ เป็นเชื้อพระวงศ์คนไทยคนแรกที่เข้าแข่งขัน รถแข่งครับและได้รับรางวัลชนะเลิศกลางปี พระองค์ก็เป็นนักเรียนต่างประเทศนะก็เลยไม่มีความเชื่อในเรื่องของภูตผีวิญญาณปีศาจต่างๆ พระองค์ไม่เชื่อเลย ซึ่งตาม สมัยโบราณนั้นนะครับ ก็ยังมีความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณอยู่ ในคนไทยนะ แต่พระองค์ก็ไม่มีความเชื่อ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์ก็ได้รับลายแทงสมบัติจากพระภิกษุรูปหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งก็กำหนดจุดต่างๆของสมบัติ มากมายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าเกิดดูตามลายแทงแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมดก็คือ สามร้อยสาม จุดเลยทีเดียว แต่ที่วัด กุฎีดาวแห่งนี้ จะมีทั้งสิ้นก็ สิบแปด จุด แล้วก็ในลายแทงนั้นก็มีคำสาปแช่งอยู่ในลายแทงด้วย พระองค์ก็มีความคิดนะครับว่าจะลองเริ่มค้นหาสมบัติตามลายแทงนั้น ซึ่งก่อนที่จะค้นหาสมบัตินั้น พระองค์ก็ได้ ดำเนินเรื่องให้ถูกกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับ ก็ได้ทำการทำสัญญา กับกรมศิลปากรหรือรัฐบาลเนี่ย ว่าถ้าเกิดขุดพบเจอสมบัติตามลายแทงนี้ จะมอบทรัพย์สมบัติให้กับทางราชการหรือทางรัฐเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพระองค์จะเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดังนั้นแล้วก็เริ่มมีการวางแผนในการขุดค้นเพื่อหาสมบัติในบริเวณวัดกุฎีดาวเป็นแห่งแรก ก็มีเครื่องมือครับ สมัยนั้นก็จะเรียกว่า Mine Detector ก็คือเป็นเครื่องตรวจหาแร่โลหะ แร่ทองคำทรัพย์สมบัติต่างๆ เมื่อ ใช้เครื่องนี้แล้วเนี่ย จะสามารถบ่งชี้ได้ว่าบริเวณใดที่มีแร่โลหะอยู่นะ พระองค์ได้เริ่มวางแผนแล้วก็มีทีมงานในการขุดนะครับ ก็มีหม่อมสาลี่ ซึ่งเป็นพระชายาของพระองค์เนี่ยก็ มาเสด็จมาที่ บริเวณขุดเจาะด้วยนะครับ แต่พระองค์ก็จะกลับทุกวันนะฮะเสด็จกลับทุกวันไปกลับ แต่ก็จะมีคนงานคอยเฝ้าในการขุดเจาะอยู่ ทีนี้ก็ใช้เครื่องเครื่อง Mine Detector เนี่ยในการตรวจก็พบว่ามี สัญญาณเตือนนะครับว่ามีแร่โลหะก็เลยขุดลงไป ขุดลงไปก็ปรากฏว่า ไม่พบกับแร่ทองคำหรือโลหะใดๆทั้งสิ้น จะเป็นเพียงเศษกระเบื้องต่างๆลวดลายต่างๆ ซึ่งก็ไม่มีค่าใดๆในสมัยนั้น พระองค์ก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่พบอยู่ดี มีวันหนึ่งพระองค์ก็ได้เสด็จกลับนะ ก็ก็ไป พักผ่อนบรรทม ก็ปรากฏว่า ระหว่างที่บรรทมอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนขุดขุดดินนะฮะที่ บริเวณบ้านของพระองค์นะครับ ก็ ปรากฏว่าพระองค์ก็เลยออกมาพร้อมถือปืนออกมาด้วย เพราะคิดว่าจะเป็นคนร้าย แต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอ พระองค์ก็เลยกลับมาบรรทมเช่นเดิม พอบรรทมก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นการขุดสระหรือขุดอะไรของคนงานนะเนื่องจากว่าตอนนั้น พระองค์ก็มีการขุดสระอยู่ด้วย ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งรุ่งเช้า พระองค์ก็เลยไป ดูบริเวณที่มีเสียงนั้นออกมา เสียงขุดนี่นะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยการขุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งนะฮะพระองค์ก็เล่าเรื่องราวนี้ให้กับคนงานต่างๆฟังว่า เหตุการณ์เป็นอย่างไร แต่พระองค์ก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าเป็นสิ่งลึกลับ ทีนี้พระองค์ก็เลยสั่งให้คนงานเนี่ยขุด หาทรัพย์สมบัติที่บริเวณวัดกุฎีดาวต่อไป พอขุดลงไป หกถึงเจ็ด ฟุต ก็ได้ยินเสียง นะครับยินเสียงเป็นเสียง คลืดนะครับคล้ายๆการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆนะเคลื่อนไปก็ทำให้คนงานตกใจก็กระโดดขึ้นมาจากหลุมกันหมด แต่พอใช้เครื่อง Mine Detector ตรวจอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงอยู่เหมือนเดิม พอได้ยินเสียงปุ๊บก็เลยขุดต่อขุดไปกันต่อนะครับก็ไม่พบสิ่งใดๆ ขุดณจุดไหนก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับว่ามีเสียงการเคลื่อน ตัวของวัตถุต่างๆแล้วก็ไม่พบแม้แต่เศษทองคำใดๆเลย จนกระทั่งเวลาราวๆ สิบเจ็ดนาฬิกา ก็เวลาเย็นๆประมาณนี้ครับพระองค์ก็นั่งอยู่ด้วยความท้อพระทัย ก็เงยหน้าขึ้นมาก็ปรากฏเห็นชายร่างกายกำยำ สวมใส่ชุดนักรบนะฮะ ก็รูปร่างสูงใหญ่กว่าคนปกติทั่วไป เดินออกมาจากหลังบริเวณพระอุโบสถก็คือบริเวณตรงนั้นแหละครับนะบริเวณตรงด้านหลังตรงนั้น แล้วก็พระองค์ก็อุทานขึ้นมาว่า นั่นผีนะที่พระองค์อุทานอย่างนั้นก็เพราะว่าพระองค์เห็นว่าชายคนนั้นไม่มีศีรษะนั่นเอง พระองค์ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับพระองค์ก็เลยตามไปตามชายคนนั้นไปที่เดินออกไป ไปตรงบริเวณพุ่มไม้ ก็ปรากฏว่าก็หายไปในพุ่มไม้แล้วก็ไม่เจอ พระองค์ก็เลยเล่าเรื่องราวนี้ให้กับพระสหายรวมถึงคนงานได้รับฟัง พระสหายพระองค์ชื่อว่าแฮร์ริสันนี่ก็เล่าเรื่องราวนี้ให้กันให้ให้ฟังเช่นกันนะครับว่าก็เจอเช่นกันกับชายหัวขาด ตอนนั้นพระองค์ก็เลยเริ่มเชื่อแล้วว่า เหตุการณ์นี้คงเป็นสิ่งที่ไม่ปกติ จะต้องมีสิ่งลี้ลับแน่นอนเพราะว่าไม่สามารถขุดพบเจอสมบัติชิ้นใดๆเลย แล้วก็มีสิ่งแปลกประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้นกับพระองค์ แม้จะใช้เครื่อง Mine Detector ที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นตรวจหาแล้วว่ามีเสียงสัญญาณแล้วขุดเจาะไปก็ไม่พบเช่นเดิม พระองค์ก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระสงฆ์นะฮะที่มีอภิญญา พระสงฆ์ก็บอกว่าที่เห็นคนหัวขาดนั้นเป็นผีวิญญาณจริงชื่อว่าผาดครับ ก็เฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ ทำการสาปแช่งผู้ที่มีส่วนร่วมในการขุดหาสมบัติดังกล่าวด้วย ต่อมาพระองค์ก็เลยเริ่มเชื่อเรื่องราวนี้ก็เลยศึกษาเรื่องราวนี้มากขึ้นและต่อมาก็เกิดความคล้ายๆเรียกว่าความวิบัตินะครับต่อผู้คนที่มีส่วนร่วมในเรื่องราวนี้มีล้มหายตายจากก็มีสูญหายก็มีนะครับส่วนธุรกิจของพระองค์นะครับพระองค์เจ้าพีระเนี่ยก็ ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องปิดกิจการไปหลายๆอย่างนะครับพระองค์เจ้าพีระ ก็เลยเชื่อว่า เรื่องสิ่งลี้ลับหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นมีอยู่จริงนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับที่ วัดกุฎีดาวนะครับแห่งนี้นี่เองครับช่วงนี้ก็เย็นมากแล้วนะ ก็มาเล่าก่อนนะก่อนที่จะค่ำนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูช่วงแรก บริเวณต้นโพด้านโน้นนะครับทางอุโบสถ ก็จะมีศาลปู่โสมอยู่ ทีนี้มีเรื่องเล่าชาวบ้านอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะ บอกว่าบริเวณหน้าวัดตรงนี้ข้างๆวิหาร จะมีต้นโพเช่นกันนะ ซึ่งชาวบ้านได้บอกว่าได้เห็น เป็นลักษณะเป็นชายนุ่งขาวห่มขาวเป็นผู้ทรงศีลนะครับ นั่งอยู่บนต้นโพด้วยนะครับ พอเข้าไปดูใกล้ๆตอนนี้ผมก็ไปดูแล้วเนี่ยก็มีชุดขาวนะ แขวนไว้ที่ต้นโพด้วยนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านแถบนี้นะที่เราที่เราสืบต่อกันมา นี้เป็นบริเวณภายใน วัดกุฎีดาวนะ เป็นวัดที่ใหญ่มากครับส่วนด้านบนนี้ก็เป็นยอดเจดีย์นะที่หักโค่นลงมาบริเวณด้านล่างตรงนี้ ลองมาท่องเที่ยวอยุธยากันนะครับแล้วก็ มาสืบสานตามรอยเรื่องราวต่างๆนะที่อยุธยามีเรื่องราวให้ ศึกษาเยอะมากครับทั้งประวัติศาสตร์เรื่องราวลึกลับก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับอย่างที่ผมเล่าเรื่องไปนะครับว่า พระองค์เจ้าพีระก็เลยเริ่มเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณทั้งนั้นที่แต่เดิมนั้นพระองค์ก็ไม่เคยเชื่อเลย ว่าพระองค์นั้นก็มีหัวสมัยใหม่ครับเพราะว่าเป็นนักเรียนต่างประเทศนั่นเอง ต่อมาพระองค์ก็เลยเข้าที่ประชุมแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้ ชาวไทยได้รับรู้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณซึ่งพระองค์ก็เชื่อว่ามีจริงๆนะฮะการถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมก็มีวัตถุประสงค์ที่ว่าการเดินทางไปยังสถานที่ใดๆก็ตามนะครับ แม้ว่า เราจะมองไม่เห็นนะครับแต่ก็ ผมก็มีความเชื่อว่าสิ่งลี้ลับนั้นมีอยู่จริงๆนะฮะ ที่คอยมองเราอยู่ ว่าเราทำดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้ ภูมิใจนะครับที่ได้ทำดีไปเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งลี้ลับนั้นก็ยังคงมองเห็นเราอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ทำไม่ดีนะครับก็ ต้องเข้าใจนะครับว่าแม้ตัวเองมองไม่เห็นสิ่งลี้ลับ แต่สิ่งลี้ลับนั้นก็มองเห็นเราอยู่เช่นกัน